โอเค patch วันที่ ยี่สิบหก กันยานะครับ อ่า patch นี้มีแต่การปรับตัวเลขนะครับ มีแค่การปรับ stat นู่นนี่นั่นนะ ไม่ได้มีการ rework เปลี่ยนความสามารถการ์ดอะไรมากมาย
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
โกอินเตอร์ไป collab กับค่ายอนิเมะเจ้าดังจากญี่ปุ่น และอนิเมะเรื่องแรกที่ Optus ทำสินค้าขายด้วยก็คือ Spy X Family ต้องบอกเลยครับว่าของทุกอย่างในคอลเลกชันนี้ตอนนี้ขายดีมากนะ ขายหมดจนไม่เหลือเลย แม้แต่ผมก็ยังไม่ได้แว่นวาคูวาคูของน้องอาเนียมาใส่เลย ซึ่งตอนนี้ Optus ก็กำลังขอทางญี่ปุ่นเพื่อผลิตสินค้าเพิ่มอีกหลายๆล็อต ถ้าใครสนใจก็แนะนำให้รีบไป pre-order ที่แฟนเพจ Optus ได้เลย ก่อนที่สินค้าจะหมดอีกรอบ แถมนอกเหนือจากแว่นตาแล้วเนี่ยทาง Optus ยังมีสินค้าอาเนียอื่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลยครับ ก็ถ้าใครสนใจสินค้าเวอร์ชันนี้นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนทาง Optus เขาได้ แล้วก็จะย้ำอีกครั้งนะครับเผื่อจะลืมกันก็คือใส่โค้ด Ozzy ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทครับ ใบแรกที่โดนปรับก็คือ Hela Hela จากเดิม หก จี้พลัง หก ความสามารถคือคืนชีพการ์ดที่โดนทิ้ง แล้วก็ลบสองพลังต่อสู้ให้กับการ์ดเหล่านั้น จะโดน nerf ครับ โดน nerf ความสามารถนะ แต่ว่าได้ stat ดิบเพิ่มขึ้นจาก หกหก เป็น หกเจ็ด นะจากเดิมที่ชุบการ์ดมาแล้วจะถูกลบสองพลังต่อสู้ จะโดน nerf เป็นถูกลบสามพลังต่อสู้ครับ ตามที่ dev เขาบอกเลยนะครับว่า deck มันไม่ได้เก่งเวอร์จน win rate เยอะจน kill rate เยอะอะไรหรอก เพียงแค่ว่าหลังจากการปรับ Hellcow ให้เป็นการ์ดเปิดใช้งานใน patch ก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำให้ combo มันทำให้ combo Hela มันเสถียรเกินไปเว้ยสิ่งที่ Hela ทำได้กับความเสถียรความยากในการทำให้ combo ติดอ่ะมันมันไม่สัมพันธ์กัน combo Hela ปัจจุบันตอน Hellcow ไปเปิดใช้งานคือ คือแม่งติดแน่ๆแม่งติดแน่ๆขอแค่คุณจั่ว Hela กับ Hellcow เจออ่ะเออมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องไปลุ้นว่าการ์ดมันจะทิ้งโดน Hela หรือเปล่าเล่น Hellcow แล้วมันจะทิ้งโดนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคือแบบใหม่แม่งคือ combo ติดแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ขอแค่การ์ดสองใบนี้ขึ้นอ่ะแล้วมันเป็น combo ที่เสถียรเกินไปเว้ยทำง่ายเกินไปเทียบกับพลังทั้งหมดที่มันทำให้เราได้เขาก็เลยเพิ่มเงื่อนไขให้กับมันครับเพิ่มเงื่อนไขก็คือคุณต้องใส่ลูกเคสเข้ามา คุณต้องหาลูกเคสให้เจอ ถ้าคุณอยากจะทำให้ combo อันเนี้ยมันแรงเหมือนเดิม เออ ถ้าถ้าเล่น combo Hela แบบจั่วลูกเคสไม่เจอใน patch นี้เนี่ย มันก็จะโดน punish เยอะมาก แบบทิ้งการ์ดไปสามใบ Hela ชุบขึ้นมาสามใบแล้วเราไม่มีลูกเคส พลังเราจะหายไปเก้าหน่วย ยิ่งชุบได้เยอะ ยิ่งชุบได้เยอะกว่านี้ สี่ ห้าใบหกใบ พลังมันก็จะยิ่งลบไปตามนั้น เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของ deck Hela ที่ต้องที่ต้องทำให้ได้ตอนนี้นอกเหนือจากการจั่ว Hellcow กับจั่ว Hela ก็คือต้องได้ลงลูกเคส ต้องทิ้ง Luke Cage ให้โดน หรือไม่ก็ต้องลงไปตั้งแต่ turn สามนะครับ ก็แค่นั้น อืมเหตุผลที่ nerf ก็มีแค่นั้นแหละ เพิ่มเงื่อนไขให้ combo ของมัน ไม่ได้ nerf เพราะว่ามันเก่งเกิน ไม่ได้ nerf เพราะว่าอัตราชนะและ kill rate เยอะเกิน แต่ nerf เพราะ combo ติดง่ายเกินไป แต่ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้าจะให้พูดคุณภาพของ deck ก็ไม่น่าลดไปมาก เพราะว่า Luke Cage ยังไงมันก็เป็นเป็นของสำคัญใน Hela list ปัจจุบันอยู่แล้ว list Hela ที่เก่งๆ ใน patch ล่าสุดก็ใส่ Luke Cage กันทั้งหมด แล้วการลง Luke Cage ตอน turn สามหรือไม่ก็ทิ้ง Luke Cage ให้โดนแล้วรอ Hela ชุบขึ้นมามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนอะยังเล่นได้เหมือนเดิมแหละ แค่เพิ่มช่องว่างให้ deck อื่นได้สู้บ้าง ใน turn ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ลง Luke Cage deck Hela ไม่ได้ลง Luke Cage เออแล้วก็อาจอาจจะไปเพิ่ม counterplay ให้ deck Hela ด้วยมั้ง ไปเพิ่ม counterplay ให้ deck อื่นเวลาเจอ deck Hela เออถ้า deck Hela ลง Luke Cage มาตอนนี้เราก็สามารถ target Luke Cage ได้แล้ว ถ้าใบ Luke Cage ได้ขโมยความสามารถ Luke Cage ได้ combo Hela ก็จะเบาลงไปเยอะมาก ประมาณนั้น ถ้าไม่เจอเคสเออถ้าถ้าไม่เจอเคสอ่ะเบาลงเยอะแบบเยอะมากๆ แต่ว่า deck ที่เก่งขึ้นคือ deck อะไรครับทุกคน deck Hela Junk ในตำนาน เป็นเรื่องราวของ Hela ที่ทิ้ง Green Goblin ทิ้ง Hobgoblin แล้วชุบขึ้นมาพร้อมกับพลังลบสามบินไปยังพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามกอบลินลบสิบเอ็ดแบบปีศาจหยอกหยอกหยอกตลกตลกตลกครับตลก อ่ะใบถัดไปที่โดน nerf คือ Marvel Boy ครับ Marvel Boy จากเดิม สาม จี้พลัง สอง จะโดน nerf stat นะเหลือ สาม จี้พลัง หนึ่ง ก็ nerf เพราะว่า Marvel Boy มันเก่งเกินแหละ เป็นการ nerf ที่เข้าใจได้นะครับ ถ้าใครเล่นมาบ่อยๆ ในช่วงเดือน สอง เดือนเนี้ย deck Sue deck Sue น่าจะเป็น deck ที่ปั๊มพลังได้เยอะที่สุดแล้วมั้ง value โดยรวมของ Marvel Boy ในฐานะการ์ดสาม Energy อ่ะมันมันสูงเกินไปมากๆ ถ้าได้ลงตั้งแต่ turn สามมันมีโอกาสที่จะ buff พลังแบบ สิบ หน่วยบวกๆ ให้กับเราได้ ก็ไป nerf stat ดิบลงหน่วยนึงเออ ก็จะทำให้เลนที่ Marvel Boy อยู่เนี่ยถูกฝั่งตรงข้ามสู้ ถูกฝั่งตรงข้าม contest ได้ง่ายขึ้น พลังหายไปหน่วยนึงครับ แต่ก็ไม่ไม่น่าเป็นผลอะไรมาก สุดท้ายแล้วความสามารถ buff ของ Marvel Boy ก็ยังเก่งเหมือนเดิม ถ้าได้ลงตั้งแต่ turn สามก็ยัง buff เก่งเหมือนเดิม อาจจะไปมีผลตอนที่เราไม่ได้ลง Marvel Boy on curve เออไปจั่วลง turn สี่ turn ห้าอะไรเงี้ย มันก็จะแย่ลง stat หายไปหนึ่งหน่วย โดน Red Guardian focus ได้ง่ายขึ้น อ่าก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ตอนนี้ Marvel Boy เป็น สาม หนึ่ง ก็มีโอกาสที่จะโดน Red Guardian โหม่งได้ง่ายขึ้น Red Guardian โหม่งการพลังต่ำสุด เป็นอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ใบถัดไปที่โดน nerf คือ War Machine ครับ War Machine จากเดิม สี่ จี้พลัง เจ็ด โดน nerf stat เหลือ สี่ จี้พลัง หก ก็ nerf เพราะว่าเก่งเกินนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าถึงแม้ว่า deck เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นปัญหา มันอยู่ในจุดที่เออโอเคแล้ว ไม่ได้มี win rate เยอะเกิน ไม่ได้มี kill rate เยอะเกิน แต่ว่า deck เนี้ย pattern การเล่นแบบ Storm Legion War Machine เนี่ยมันสร้างความหงุดหงิดนะครับ แล้วเขาไม่ต้องการให้ deck ประเภทนี้เป็น deck ที่เก่งที่สุดในเกม ไม่อยากให้เป็นตัวหลักใน meta เพราะฉะนั้นก็เลยมา nerf War Machine นิดนึง นิดนึง สี่เจ็ด เหลือ สี่หก ซึ่งก็เข้าใจได้ครับ เพราะว่าตอนที่ War Machine ถูกปรับเป็นการ์ดต่อเนื่องคือ คือความสามารถมันดีพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องได้ stat ดีตามไปด้วยเออ stat สี่เจ็ด นี่ถือว่าค่อนข้างพรีเมียม ยิ่งมัดรวมมากับความสามารถต่อเนื่องอันนี้ก็คือซูเปอร์พรีเมียมก็ลดลงเหลือ สี่หก นะครับ ก็อ่อนลง แค่นั้น deck มันก็อ่อนลงนิดนึง ช่วงหลังๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้ popular ขนาดนั้นละ อันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะ คือผมรู้สึกว่า combo War Machine มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เว้ย เพราะว่าจากประสบการณ์การเล่นส่วนตัวเล่นมาแบบ ยี่ สิบ สามสิบ เกมอะแม่งติดไม่ถึง สิบ เกมอะประสบการณ์ที่ผมเล่นนะ ตรงนี้ก็ทำให้มันอ่อนลงนิดนึง อ่า ต่อไปจะเป็นส่วนที่ได้ buff ละใบแรกที่ได้ buff คือ Symbiote Spider-Man จากเดิม สี่ จี้พลัง หก ครับ ได้ stat เพิ่มขึ้นเป็น สี่ จี้พลัง เจ็ด Symbiote Spider-Man นี่เป็นการ์ดใน part ใช่ไหม แล้ว part ยังไม่หมดด้วยนะครับ ได้ buff แล้ว buff ที่ไวที่สุด ไวที่สุดในยุค ไวไวสุดปะวะ พี่พี่กิวกาเมสก็ประมาณนี้ปะพี่กิวกาเมสก็ได้ buff ประมาณนี้ปะเออซีซั่นยังไม่หมดได้ buff แล้ว ก็มันเข้าเกมมาจะจบซีซั่นแล้วมันก็เป็นการ์ดที่เก่งแหละ แต่มันก็ไม่ได้เก่งแบบ Amazing อะไรมากมายอะเนาะ มันก็มี combo ที่เข้าไปเล่นแล้ว work มีการ์ดที่จับคู่เล่นด้วยกันแล้วค่อนข้างว้าว แต่มันก็ไม่ได้เก่งจนเป็นแบบ tier หนึ่งเก่งเวอร์เก่งวังอะไร ไม่ได้เหมือนที่เขาคาดการไว้นะครับ ตอนแรกเขาน่าจะคาดการณ์ว่ามันมันคงจะ crazy กว่านี้ มันเลยเข้าเกมมาในฐานะ สี่หก พอเข้าเกมมาในฐานะ สี่หก และ สี่ สี่ หก สี่ หก แล้วมันไม่เก่งอย่างที่เขาคาดหวัง ก็ buff เป็น สี่เจ็ด ก็ทำ combo กับอะไรได้เก่งขึ้นบ้างอะพวก combo เดิมๆที่ทำได้ก็เก่งขึ้นหมดอะเนาะ เล่นกับ Black Panther เล่นกับ Galactus เล่นกับ Deck Phoenix Force Deck Phoenix Force รวมร่างกับ Multiple Man เล่นกับ deck Nimrod รวมร่าง Nimrod อะไรพวกนี้ก็เก่งขึ้น ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าหยิบไปเล่นมากขึ้นใน deck เหล่านั้นนะนะอืมไว้เดี๋ยวคงต้องไปลองดูแรงขึ้นหน่วยหนึ่งอ่าพูดถึง Galactus Galactus ก็ได้ buff ด้วยครับ Galactus จากเดิม หก จี้พลัง ห้า ได้ stat บวกหนึ่งเป็น หก จี้พลัง หก ตอนแรกเขามีแผนจะ buff นานแล้ว แต่ว่าเขายั้งมือไว้ก่อน เพราะว่า Symbiote Spider-Man กำลังจะเข้ามาในเกมเออแล้วมันการ์ดสองใบนี้มัน combo กันได้ แล้วเขากลัวว่าถ้า buff Galactus ไปเป็น หกหก เล่นกับ Symbiote Spider-Man มันจะเก่งเกิน แต่ว่าผ่านมาซีซั่นหนึ่งละกำลังจะหมดซีซั่นถึงแม้ว่ามันจะ combo กันได้จริงๆสองใบนี้ แต่มันก็ไม่ได้ combo ไม่ได้ combo ได้ด้วยกันจนเก่งถึงขั้นเป็น deck meta เจอบ่อยๆที่จะสร้างความรำคาญให้กับผู้เล่นได้ มันก็เป็น combo แบบนานๆครั้ง นานๆเจอที จนทำให้ตอนนี้เขามั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วว่าต่อให้ buff Galactus เป็น หกหก อ่ะมันก็ไม่น่าจะทำให้ combo นี้เก่งเกินจนเป็นปัญหาได้ก็เลยมา buff ตรงนี้ครับ เท่ากับว่า combo Symbiote Spider-Man Galactus ได้พลังเพิ่มมา สอง หน่วยเลยนะ ตัว Symbiote ได้ หนึ่ง หน่วย ตัว Galactus ได้ หนึ่ง หน่วย ก็จะทำให้ deck Galactus ติดได้บ่อยขึ้นทำให้ combo นี้แรงขึ้นเสถียรขึ้น แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเนาะ หมายถึงมันก็ไม่น่าจะขึ้นมาเป็น meta tier หนึ่งเก่งเกินสร้างความรำคาญเขาน่าจะเขาน่าจะคาดการณ์ไว้อย่างนั้นนะครับอ่าแล้วอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่เขา buff Galactus ก็คือช่วงหลังๆการ์ด สาม จี้พลัง ห้า เข้ามาในเกมเยอะเกินนะ หลังๆ สามห้า เรามีอะไรบ้างอะมี Nocturne ตอน Nocturne เข้ามาเป็น สามห้า มี Copycat มีนู่นนี่นั่น พอ สาม จี้พลัง ห้า เข้ามาในเกมเยอะเกินแล้ว Galactus มันมีพลัง ห้า หน่วยเนี่ย โอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะมา contest lane Galactus เราก็ก็ง่ายขึ้นแบบเติมการ์ด สาม จี้พลัง ห้า มาใบสองใบเงี้ย Galactus เราก็ไม่ติดแล้ว ถ้าไม่ได้ set up ไว้ ก็ถือเป็นเรื่องงามยามดีที่เอา buff มาเป็น หกหก ให้มันติดได้ง่ายขึ้น ติดยังไงไหว deck junk ในเมืองเลยคือก็อย่างที่เขาเคยบอกไว้อะนะ ในช่วงแรกๆที่ Galactus มันเก่งเกิน แล้วเขา nerf Galactus เนี่ยเหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือมันไม่ใช่การ์ดที่ควรจะเป็นการ์ดที่เก่งที่สุด การ์ดอย่าง Galactus อะนะ combo Galactus combo อะไร Storm Legion War Machine อะไรพวกเนี้ย combo Pro X ไอ้การ์ดที่มันโดนบ่อยๆเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ควรเป็นการ์ดที่เก่งที่สุดเจอบ่อยที่สุด เพราะว่ามันจะสร้างแนวทางการเล่นที่น่ารำคาญเว้ยคุณลองคิดภาพคุณต้องโดน Galactus ระเบิดทุก turn ทุก turn ทุก turn ไม่ใช่ทุก turn ทุกเกมทุกเกม turn หกแบบง่ายๆ โดน Storm Legion War Machine turn ห้าเกมแบบง่ายๆ โดน Pro X ล็อกทุกเกม turn ห้าแบบง่ายๆอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้แนวทางการเล่นแบบนี้มันมันได้รับความนิยมเกินไป เพราะฉะนั้นใครจะคาดหวังให้ Galactus เป็น tier หนึ่งเป็น deck meta อย่างเงี้ยบอกเลยว่าคาดคาดหวังยากนะครับ คาดหวังยาก คือถ้าจะเล่นมันยังไงก็ต้องเล่นมันในฐานะ deck tier สองการ์ด tier สองเนี่ยแหละ เก่งมากสุดก็คงได้เท่านี้นะครับอ่าแล้วใบถัดไปที่ได้ buff คือ Negasonic Teenage Warhead จากเดิม สาม จี้พลัง สอง ได้ stat ดิบครับ เพิ่มเป็น สาม จี้พลัง สามอ่าความสามารถของ Negasonic เนี่ยมันมันเล่นกับ Symbiote Spider-Man ได้นะ ผมเคยไปอ่านที่ dev เขาตอบใน Discord มาแวบๆ ว่าไอ้พวกความสามารถที่มันเขียนวงเล็บว่า หนึ่ง ครั้งต่อเกมเนี่ย เวลาเราเอา Symbiote Spider-Man กิน ไอ้ความสามารถนี้มันจะ reset ทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งซึ่งเหมือนเขาบอกเหตุผลตรงนี้ไว้ว่า Negasonic Teenage Warhead เนี่ยมันตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับ Galactus ก็คือเขายังไม่กล้า buff ยังไม่กล้า buff เพราะว่ากลัวมันจะเก่งเกินตอนเอาไปเล่นกับ Symbiote Spider-Man เหรอเออแต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาก็เลย buff stat ให้เป็น สามสาม ให้เธอทำผลงานได้ดีขึ้น ก็น่าน่าใช้ขึ้นไหมในฐานะการ์ดสาม Energy stat สามสอง มันก็ต่ำต่ำไปเนาะแบบ stat มาตรฐาน สาม จี้ อย่างน้อยตอนนี้ก็ต้องแบบ สามสาม สามสี่ Negasonic เป็น สามสาม แล้วจะเก่งขึ้นใน deck อะไรบ้าง deck Control Control Storm deck Cerebro สามเหรอเออก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจใน Cerebro สาม หรือไม่ก็อาจจะเป็น deck ใหม่ไปเลย Symbiote Spider-Man Negasonic Teenage Warhead combo อะไรอย่างนี้การกับดักทางมาระเบิดตุ้ง เป็นใบที่ผมอยากเล่นมานานแล้วนะ ตั้งแต่ผมได้ variant นี้มาคือผมผมอยากเล่น Negasonic มานานมาก แต่ยังหาบ้านให้น้องไม่เจอสักที อาจจะได้ฤกษ์งามยามดีนะครับที่ variant ที่เท่ที่สุด เท่ที่สุด ระเบิดแล้วระเบิดอีก เออเล่นเล่นกับเซิร์ฟเฟอร์ก็น่าจะสนใจ ก็น่าจะสนใจคืออะไรวะ ก็น่าสนใจเออ Negasonic อ่าแล้วก็ใบถัดไปครับคือ Black Panther Black Panther ได้ stat หนึ่งหน่วยเหมือนกันจาก ห้าสี่ เป็น ห้าห้า ก็ทำให้ combo มันแรงขึ้นเออเล่นกับ Wong เล่นกับอานิม มันก็จะเบิ้ลพลังตัวเองแบบเบิ่มๆสำหรับฟาบาท ถึงแม้ว่าการปรับให้มันเป็น ห้าห้า มันจะแรงขึ้นเนี่ย มันก็จะมีข้อเสียจุดหนึ่งก็คือตรงที่ตอนนี้มันสามารถโดนชางฉีเตะได้แล้วนะครับ แบบเดิมคือตอนเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย เบิ้ลพลังคูณ สอง เป็น ห้า จี้พลัง แปด โดนชางฉีเตะไม่ได้ แต่แบบใหม่เบิ้ลพลังคูณ สอง เป็น ห้าสิบ ห้า จี้พลัง สิบ โดนชางฉีเตะได้แล้วโดนขาด combo ได้ง่ายขึ้น แต่ dev เขาก็บอกว่ามันมันมันก็ดีละเออก็ดีละ deck มันจะได้ไม่เก่งเกินนะครับ จะได้ไม่เป็นที่นิยมจนเกินไป ก็เล่นกับ Symbiote Spider-Man ได้ด้วยนะ Black Panther พอไป combo กับ Symbiote Spider-Man ก็จะแรงขึ้น เพราะว่าตัว Symbiote ก็ได้ buff stat ตัว Panther ก็ได้ buff stat ก็จะทำให้ combo นี้ใหญ่ขึ้น ใหญ่มากๆอ่าก็ buff ให้มันมาแข่งขันกับ deck อื่นๆใน meta ได้อะเนาะ เพราะว่า ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเออ combo Black Panther หว่องอานิมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ combo แบบ tier หนึ่ง tier สองก็มี combo เปิดตัวอื่นๆที่เก่งกว่าแบบ combo Namora อะไรเงี้ยปรับตรงนี้มาก็ให้มันไปแข่งขันกับ combo Namora ได้ ให้ผู้เล่นมีทางเลือกนะครับ ไปถัดไปคือ Kraven Kraven สองสอง โดน buff เป็น สองสาม ครับ ก็ตั้งแต่ Madame Web เข้ามาสล็อตของ Kraven ก็ก็ถูกแทนที่ด้วย Madame Web อะเนาะใน deck move หลายๆประเภทเขาก็ buff stat ให้มันหน่วยหนึ่งตรงนี้ให้มันน่าใส่ขึ้นบ้าง Kraven มันน่าจะเก่งจริงๆใน deck ไอเนี้ยเนาะใน deck ที่ย้ายฝั่งตรงข้ามอะ deck Kingpin เล่นกับ Spider-Man เล่นกับ Polaris Arrow Stegron อะไรพวกเนี้ย Kraven มันน่าจะเหมาะใน deck ประเภทนั้นมากกว่า เพราะว่าถ้าเป็น deck ถ้าเป็น deck move แบบ move ตัวเองอะ move Human Torch move Dagger อะไรเงี้ยยังไงยังไง Madame Web มันก็ดีกว่าเออการใส่ Madame Web มาย้ายการ์ดตัวเองให้เกิดประโยชน์ยังไงมันก็ดีกว่าใน deck ประเภทนั้น ฉะนั้นบ้านของ Kraven จริงๆก็น่าจะเป็น deck move ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ ซึ่ง deck move ฝั่งตรงข้ามมันน่าจะเก่งขึ้นใน patch ถัดไปนะครับในซีซั่นถัดไปการ์ดในซีซั่นหน้าสัปดาห์หน้าเลยใช่ไหมสัปดาห์หน้าเลยหรือเปล่า ขอดูกล่องก่อน เหมือนการ์ดในกล่องสัปดาห์หน้านี่แหละที่จะเป็นการ์ดที่มาเสริมแพ็กเกจ move move ฝั่งตรงข้ามจำชื่อไม่ได้ด้วยนี่ Scream Scream เออการ์ดที่จะมาในสัปดาห์หน้าคือ Scream เมื่อการ์ดฝั่งตรงข้ามถูกย้าย จะขโมยพลังต่อสู้ สอง หน่วยจากการ์ดใบนั้นมาเป็นของตัวเองทำได้ turn ละครั้งเอ้ยเดี๋ยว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 นะ ทุกคนครับ Scream สอง Energy พลัง สอง กับ Kraven สอง Energy พลัง สาม อันอันนี้คือคือมาเสริมหรือว่ามาแย่งมาแย่งที่นะ จะจะมาเสริมพลังให้ deck Kraven move ฝั่งตรงข้าม หรือจะมาแย่งที่ Kraven ใน deck move นะ เพราะว่าเท่าเท่าที่ดูแล้วใบนี้ crazy กว่ามากนะครับ เท่าที่ดูแล้ว Scream ดูเก่งกว่ามาก ย้ายฝั่งตรงข้ามได้ครั้งหนึ่งอ่ะไม่ต้องย้ายมาหาเลน Scream ก็ได้ Scream ก็จะขโมยพลังมา เท่ากับว่าถ้าย้ายติดหนึ่งครั้งอ่ะ Scream จะบวกพลังให้เรา สี่ หน่วย ลบพลังฝั่งตรงข้าม สอง หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังตัวเอง สอง หน่วย อันอันนี้จะมาเสริมหรือว่าจะมาแย่งบ้านนะ ไม่รู้ไม่รู้คงคงต้องไปรอดูนะครับ เล่นเล่นกับ Kingpin น่าจะเก่งกว่า turn หนึ่ง Kingpin turn สอง Scream turn สามเราก็เริ่มย้ายได้เลย ก็คงต้องรอดูนะครับว่าจะอยู่ร่วมกันจะอยู่ร่วมกันได้ไหม หรือว่าจะโดนแย่งบ้านอีกแล้วสำหรับพี่ Kraven อ่าใบสุดท้ายที่ได้ buff คือ Hercules ครับ จากเดิม สาม จี้พลัง ห้า เอ้ยจากเดิม สาม จี้พลัง สี่ กลายเป็น สาม จี้พลัง ห้า ก็เขาคงเห็นว่า Hercules มันอ่อนเกินนะนะ แบบถ้า combo ติดมันก็เก่งแหละ ถ้า combo ติดมันก็โยน Human Torch ไปมาหา Madame Web ได้โยน Vulture โยน Dagger แต่ในกรณีที่ combo ไม่ติดไอ้สามจี้พลัง สี่ ของ Hercules มันก็ไม่เพียงพอไม่เพียงพอที่จะไปเสริมให้ deck เก่งขึ้นเหรอ ไม่รู้ก็ buff เป็น สาม จี้พลัง ห้า ให้มันน่าใส่ขึ้นใน deck move ประเภทต่างๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับ patch วันที่ ยี่สิบหก มีแต่การปรับ stat อะนะ ไม่มีการ rework อะไรมากมาย ไอไอใบใบที่น่าสนใจจริงๆก็คงเป็น Galactus กับ Symbiote Spider-Man เนี่ยมั้ง Symbiote Spider-Man น่าจะมีหลายๆ combo อยากหยิบไปเล่นมากขึ้นเอ่อ Black Panther Black Panther ก็น่าสนใจ ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไว้ค่อยไปดูกันว่า meta จะเป็นยังไงนะ ในการ Sonic Symbiote นวัตกรรมสวัสดีคุณไนท์ครับสถานการณ์น้ำท่วมเป็นไงบ้างตอนนี้แถวที่ผมอยู่ไม่ท่วมนะบ้านผมไม่ท่วมแต่ในเมืองก็มีบ้างครับ
มีคันซ้ายโวเชิญชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูมิคุยดง มีคันซ้ายโวเชิญชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูมิคุยดง
เมืองมีบ้าง แถวตลาดอะแถวตลาดที่ปกติผมไปซื้อผักประจำมาตอนนี้น้ำท่วม
มีคันซ้ายโวเชิญชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูมิคุยดง
แล้วผักโคตรแพงเลยคุณผู้ชมผักเขาเขาเรียกผักอะไรนะผักกาดผักกาดโลละห้าสิบบาท
มีคันซ้ายโวเชิญชื่อเนาไห่ลี่เฮงเฮงยูมิคุยดง
แพงที่สุดในยุค
นีคันสายโวเชิญเชิญเอาไห่ลี่เฮงเฮงยูนิคคุยดงนีคันสายโวเชิญเชิญเอา